ถ้าจะมาร่วมพาร์ทเนอร์กับเข็มเหล็กนะครับเข้าไปติดต่อได้เลยครับมันจะช่วยให้การทำงานของเราเนี่ยเร็วขึ้นมีประสิทธิภาพมากขึ้นและควบคุมต้นทุนวันเวลาได้ดีครับผมแนะนำสั้นๆอย่างนี้เลย สวัสดีผมแชมป์ Napat39 นะครับณภัสสูรแสงสีคำกรรมการผู้จัดการบริษัท Napat39 ประกอบกิจการทางด้านงานรับเหมาก่อสร้างนะครับงาน outdoor living หลังคากันสาดระเบียงไม้ระแนงบังตาครับผมเริ่มต้นกับเข็มเหล็กเนี่ยย้อนกลับไปก็ผมว่าเกือบเกือบสิบปีนะครับด้วยความที่ว่าเราอยากจะหานวัตกรรมงานก่อสร้างสมัยใหม่จนได้มาเจอกับเข็มเหล็กนะครับที่สามารถตอบโจทย์งานของเราได้ทำงานได้เร็วกว่าเข็มรุ่นเก่าและที่สำคัญที่สุดก็คือทำลายสภาพแวดล้อมน้อยมากมีผลกระทบต่อสภาพแวดล้อมหน้างานน้อยทำงานตรงเวลานะครับเราถึงได้มาเป็น partner กับเข็มเหล็กและก็ใช้บริการมาตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ปัจจัยสำคัญที่สุดก็คือคุณภาพของเสาเข็มมีคุณภาพมีมาตรฐานถ้าเทียบกับเข็มพวกหกเหลี่ยมปูนในพวกนี้มันเทียบกันไม่ได้อยู่แล้วเรามีความมั่นใจ คุณภาพงานผลิตงานติดตั้งของเข็มเหล็กมากกว่าแน่นอนเลยครับงานมันเร็วขึ้นแน่นอนเราทำงานได้เร็วขึ้นส่งมอบงานให้ลูกค้าได้เร็วขึ้นถ้าเป็นงานขุดดินปูนฐานราก footing เนี่ยหน้าฝนมันมีอุปสรรคแน่นอนอยู่แล้วครับมันเจอฝนเนาะโอ้โหเป็นสภาพท้องนาเลยถ้าเทียบกับเข็มเหล็กนะทำปุ๊บจบปั๊บแทบไม่ต้องขุดไม่ต้องแต่งอะไรเลยวางคานไวแฟงก็คือไปต่อได้อันนี้เรียนตรงๆนะไม่ได้อวยร้อยทั้งร้อย feedback ดีกว่าแน่นอนกับเข็มปูนเพราะมันเทียบกันไม่ได้เลยยังไงยังไงเข็มเหล็กงานแห้งก็ต้องดีกว่างานเปียกอยู่แล้วให้นึกภาพตามว่าเราใช้เสาเข็มหกเหลี่ยมการกระจายของดินของขี้เลนอะไรมันต้องไปตามเก็บงานบ้านอีกยังไงเข็มเหล็กได้เปรียบกว่าแน่นอนครับผมเข็มเหล็กเองมีการรับประกันให้เราอยู่แล้วทั้งเรื่องเข็มและเรื่องการทรุดตัวดังนั้นติดตั้งงานให้ลูกค้าเนี่ยเราก็สามารถคุยกับทางลูกค้าได้เลยว่าฐานรากของเราเลือกใช้เข็มเหล็กเขามีการรับประกันว่าไม่ทรุดดังนั้นเรื่องงานฐานรากเราเนี่ยแทบจะไม่ต้องเข้าไป develop อะไรเลยเราไป develop พัฒนาเฉพาะส่วนที่ต่อจากฐานรากขึ้นมาเพราะว่าเราไว้วางใจที่ใช้เข็มเหล็กแล้วเรารู้อยู่แล้วว่าของดีถ้าจะมาร่วม partner กับเข็มเหล็กนะครับอันดับแรกนะครับต้องดูว่าเป็นของเข็มเหล็กจริงๆของบริษัทเข็มเหล็กที่มีรูปตัว K ถูกต้องทุกอย่างเพราะว่าต้องเรียนว่าเดี๋ยวนี้จะมีที่แบบทำเทียบทำเหมือนค่อนข้างเยอะต้องมั่นใจว่าเป็นของบริษัทเข็มเหล็กก่อนเป็นอันดับแรกนะครับถ้าเรารู้ว่าเป็นของบริษัทเข็มเหล็กจริงตัวจริงเข้าไปติดต่อได้เลยครับมันจะช่วยให้การทำงานของเราเนี่ยเร็วขึ้นมีประสิทธิภาพมากขึ้นและควบคุมต้นทุนวันเวลาได้ดีครับผมแนะนำสั้นๆอย่างนี้เลยให้ความสำคัญกับงานฐานรากเถอะครับสิ่งก่อสร้างทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นตัว structure หรืองาน architect มันวางอยู่บนฐานรากทั้งนั้นถ้าฐานรากเราแข็งทุกอย่างก็เสกขึ้นมาได้หมดซ่อมไม่คุ้มหรอกครับลงทุนให้จบทีเดียวดีกว่าคุ้มกว่าเยอะ